แอป Lazada ใช้คูปอง สองร้อย บาท จากเช็คอินทุกวัน ซื้อ ธัญพืช หนึ่งร้อย กรัม กับ ผักอบกรอบ หนึ่งร้อย กรัม ฟรี ขนุนอบกรอบ สี่สิบ กรัม มาเข้าแอป Lazada แอป Lazada แต่แอป Lazada อันนี้ บัญชี แตะบัญชี Lazada Wallet แล้วแต่ดู Lazada Wallet อันนี้มัน เงินโบนัส สองร้อย บาท แตะเข้าไปดู คูปอง รางวัลรายวัน อันนี้ได้มาวันที่ ยี่สิบแปด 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 มกราคม สองสอง สองพันสองสอง สองร้อย บาท ได้มาจากเช็คอิน เราสั่งกับ เราอันนี้ข้อความ ข้อความ แต่ข้อความ เราต้องเข้าไปเช็คอินทุกวันทุกวันนะ งานแตะ เนี่ยต้องเข้าไปเช็คอินอย่างเงี้ย คุณเช็คอินต่อเนื่อง อันนี้ ยี่สิบเอ็ด วันละ มันก็จะเป็นเงินสะสมอะ อันนี้ สาม สาม แล้วนี้ สิบ บาท แล้วก็ สาม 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 แล้วพอถึงเจ็ดวัน สิบห้า บาท มันก็สะสมไปนะ พอถึง สองร้อย สามารถถอนได้ อันนี้ยังถอนไม่ได้ อันนี้รอบที่สอง ไม่ตามไปซ้อนกลับมา ถ้าครบ สองร้อย ถึงถอนได้ ทีนี้มาดู ตะกร้า ไปรถเข็น รถเข็น รถเข็นมันมีสาม อันนี้เลือกไว้แล้วในรถเข็น เราก็แตะเข้าไปดู ธัญพืช ธัญพืชรวม อันนี้มัน หนึ่งร้อย กรัม มัน สี่สิบห้าบาทสิบสองสตางค์ อันนี้หนึ่ง อันนี้ ผักอบกรอบ หนึ่งร้อย กรัม ฟรี ขนุนอบกรอบ สี่สิบ กรัม อันนี้มัน แปดสิบแปด บาทสี่สิบสามสตางค์ อันนี้สอง แล้วเราต้องมาแตะ เราต้องมาแตะตรงนี้ ทั้งหมด แตะทั้งหมด มันก็จะขึ้นราคาแล้วมันจะลดลงมาอีก ลดลงมาอีก เหลือสี่สิบบาทแปดสิบสองสตางค์ แต่ละวันแต่ละรอบมันไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็ลดเหลือแปดสิบบาทสองสตางค์ แต่ละวันมันไม่เหมือนกันเลย นี่ก็ ยอดรวม สองร้อยบาทแปดสิบแปดสตางค์แล้วมาแตะชำระ แตะชำระเงิน แตะชำระเงิน มันก็จะขึ้น ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลเราอะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่จัดส่ง ในส่วนที่อยู่บ้านเราอะ สี่สิบห้าสามสามหมู่หกหมู่บ้านปรินดาคลองโยง พุทธมณฑล นี่ก็ร้าน เจ แอนด์ เอ็น Food Shop นี่ก็ธัญพืชหนึ่งร้อยกรัมหนึ่ง ผักอบกรอบหนึ่งร้อยกรัม นะแล้วก็ ขนุนอบกรอบสี่สิบอันนี้ฟรีขนุนอบกรอบ อันนี้สอง สอง นี่ก็ ส่งแบบธรรมดา ค่าจัดส่งสี่สิบสอง สี่สิบสองบาทค่าจัดส่งสี่สิบสองบาท อันนี้ก็ แบบธรรมดา วันที่สามถึงห้ากุมภา วันนี้วันที่หนึ่ง นี่ก็ สามมันสองร้อยห้าสิบสองบาทแปดสิบแปด นี่ก็มาวิธีชำระ วิธีชำระเงิน วิธีชำระเงินเราก็เลือกอันเนี้ย Lazada Wallet คูปองสองร้อยเมื่อกี้ แตะเลือก นี่เรามาดูอีกทีหนึ่ง รวมค่าสินค้า สองร้อยสิบบาทแปดสิบแปดสตางค์ Lazada Bonus ลดไปสิบบาท เหรียญ แลกหกเหรียญหกบาทหกสิบห้าสตางค์ ค่าจัดส่งสิบสอง ก็ คูปองส่วนลดค่าจัดส่งสี่สิบบาท นี่ก็ ยอดรวม คำสั่งซื้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท ยี่สิบสามสตางค์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท ยี่สิบสามสตางค์ ยอดรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์เรามาแตะสั่งซื้อ สั่งซื้อแตะ J order confirm ให้มันขึ้นส่งมา อันนี้อันนี้ก็อีเมล อันนี้ อันนี้ข้อความจาก Lazada ก็ได้ confirm อันนี้อีเมล ยืนยันคำสั่งซื้อ อันนี้คือเงินอะไร อืม อืม ยินดีด้วยคุณได้เครดิตเงินคืน ยี่สิบเก้า บาท สะสมเงินคืน สามร้อย เพื่อรับเครดิต สิบ บาท เนี่ยซื้อได้เงินคืนแล้ว ทีนี้มาเรามา คุณทำภารกิจเงินคืน คุณทำภารกิจคืนเงินสำเร็จแล้ว รับโบนัส กดละคืนเงิน สิบเก้า บาท สี่สิบ เป็นคูปองแต่ก็ได้คูปองไปเมื่อกี้ นี่มาแตะลูกศรกลับ แตะลูกศรกลับ นี่เรียกเป็น แตะลูกศรกลับมาจนหน้า มาแตะลูกศรกลับออกมา มาเนี่ย บัญชี แตะบัญชี นี่ก็มา รายการสั่งซื้อของฉัน รายการสั่งซื้อของฉัน นะ แตะเข้าไป กำลังเตรียมจัดส่ง กำลังเตรียมจัดส่ง เจ แอนด์ เอ็น Food Shop จะได้รับสินค้าวันพฤหัสวันที่สามถึงวัน วันที่สามถึงวันที่ห้ากุมภานะ สามถึงห้ากุมภา ก็หนึ่งร้อยกรัม ธัญพืชหนึ่งร้อยกรัมหนึ่ง ผักอบ หนึ่งร้อยกรัม ฟรีขนุนอบกรอบ สอง เนี่ย ร้อยเก้าสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์ เราแตะเข้าไปดูนะ มันก็ต้องบอก แพ็ค แพ็คสินค้าเรียบร้อย ชำระโดย Lazada Wallet ชำระโดย Lazada Wallet นี่ก็วันที่หนึ่ง สิบเก้าอ๋อนี่เขาบอกเลยวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาสิบเก้านาฬิกายี่สิบสาม อันนี้เราใช่ไหมสั่งเมื่อกี้ หนึ่งกุมภา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามพัสดุของท่านถูกบรรจุ ได้รับวันที่สาม นี่ชื่อเราชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ แล้วก็ธัญพืชหนึ่งร้อยกรัม ผักอบกรอบหนึ่งร้อยกรัมฟรีขนุนสี่สิบกรัม อันนี้ วันที่สั่งซื้อ ที่สั่งซื้อวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาสองพันยี่สิบสอง สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีชำระเงินวันที่หนึ่งกุมภา ยี่สิบสอง สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสิบสาม อันนี้ สั่งซื้อชำระ ยอดรวมสามชิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท เก้าสิบแปดสตางค์ค่าจัดส่งสี่สิบสองโบนัส Lazada โบนัสสิบบาท คูปองจัดส่งสี่ รวมกับ คูปองส่วนลดค่าจัดส่งสี่สิบบาท คูปองส่วนลดจากร้านสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์เหรียญหกบาทหกสิบห้าสตางค์รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย เก้าสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์ Ok เดี๋ยวถ้าเขามาส่ง ถ่ายแชร์อีกทีหนึ่งเสร็จเรียบร้อย Ok เสร็จเรียบร้อย แอป Lazada ใช้คูปองสองร้อยบาทจากเช็คอินทุกวัน ซื้อธัญพืชหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งชิ้น ผักอบกรอบหนึ่งร้อยกรัมฟรีขนุน อบกรอบสี่สิบกรัม สองชิ้น รวมเป็นเงิน ร้อยเก้าสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์ Ok เสร็จเรียบร้อย